เอาล่ะคราวนี้มาตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของทางภาคเอกชนนะคะก็ติดการตั้งรัฐบาลใหม่ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเริ่มมีสัญญาณบวกค่ะยังคงคาดหวังว่าจะตั้งได้สำเร็จไม่เกินสิ้นเดือนกันยายนนี้ไม่เกินเดือนกันยายนนี้นะคะนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าภาคเอกชนติดตามความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลอย่างใกล้ชิดและเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นเมื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสามารถรวบรวมเสียงได้เพิ่มขึ้นเป็นลำดับและคาดว่าวุฒิสภาจะให้การสนับสนุนเพิ่มเติมจนสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยได้หากพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันก็คาดหวังว่าประเทศไทยน่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่ไม่เกินเดือนกันยายนนี้แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพและเข้มแข็งเพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายเป็นไปอย่างราบรื่น ประธานกรรมการหอการค้าไทยบอกว่าไทยควรมีรัฐบาลชุดใหม่ให้เร็วที่สุดเพราะมีหลายประเด็นท้าทายที่มีผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะการลงทุนใหม่ๆที่ยังรอความชัดเจนนโยบายรัฐบาลรวมทั้งประเด็นเร่งด่วนที่รัฐบาลใหม่ต้องทำทันทีคือเร่งจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี 2567 เพื่อขับเคลื่อนแผนงานต่างๆทั่วประเทศการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนผ่านนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจลดค่าครองชีพประชาชนลดต้นทุนภาคเอกชนหากรัฐบาลใหม่ที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จและนำนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ประกาศช่วงหาเสียงมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจทางหอการค้ามองว่า ในหลักการเนี่ยสามารถทำได้นะคะแต่ว่าต้องประเมินผลความคุ้มค่าในแง่เศรษฐกิจให้ชัดเจนรอบด้านเพราะเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณมหาศาลโดยยังเป็นห่วงนะคะเรื่องของที่มาของงบประมาณว่าจะมาจากแหล่งใดกระทบฐานะทางการคลังแค่ไหนซึ่งหอการค้าเสนอแนะให้พิจารณาแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแบบพุ่งเป้าไปยังกลุ่มที่เดือดร้อนหรือมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือก่อนจะได้ไม่ต้องใช้งบสูงเกินไปและนำงบประมาณบางส่วนไปใช้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหรือลงทุนในสาธารณประโยชน์จะคุ้มค่ากว่าหรือไม่และไม่สร้างภาระทางการคลังของประเทศค่ะ